วัดไม่ตายมันมาแล้ว
เย็ด
กูหลบตรงนี้ก่อน
เล่นไปฝั่งนู้นนี่เหี้ยฝั่งนั้นน่ากลัวระวังนะระวังโดน
พี่เจมาแล้ว เหี้ยโคตรถึก
เฮ้ยถึกมาก
สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา BSG ผู้พัฒนาของเกม Escape from Tarkov ได้อัปเดต Event ใหม่เข้ามานะ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องราวก่อนจะสิ้นสุดฤดูหิมะ และตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้านของชาวรัสเซียเกี่ยวกับ Spirit of Winter หรือวิญญาณแห่งฤดูหนาวนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคร่าวๆก็คือตัวเกมได้มี AI กลุ่มใหม่เพิ่มเข้ามานะ ซึ่งพวกมันจะมีจำนวนเยอะมาก เวลาที่จะสู้กับพวกมันเราจึงต้องวางแนวการรับมือให้ดีนะ ไม่งั้นจะโดนพวกมันเล่นงานได้ ซึ่งเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะเคยสัมผัสกับมันแล้วว่ามันเป็นยังไงนะ ความรู้สึกของผมคืออีเวนต์นี้มันเหมือนเป็นการส่งท้ายฤดูหนาวนะ แล้วนำตัวเกมเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจากที่เห็นในตัวเกมปัจจุบันนะ ตอนนี้พวกเราได้อยู่กับฤดูใบไม้ผลิแล้ว และการที่ผู้พัฒนาได้เพิ่มอีเวนต์ใหม่เข้ามานี้ ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณคร่าวๆแล้วนะว่าตัวเกมได้ผ่านช่วงต้น wipe มาสู่กลาง wipe แล้วนะ ซึ่งอีกไม่เกิน 3-4 เดือน ตัวเกมก็น่าจะมีการ wipe อีกครั้ง จากสัมภาษณ์ล่าสุดของเพสติลี่กับนิกิต้านะ เอาล่ะขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปรับชมกันได้เลย
เฮ้ย
เอ้ยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้พี่ตรงฝั่งข้างหลัง
สามแยกปะสามแยกใหญ่ปะ
ไปฝั่งข้างหน้า
ใช่ปะสามแยกใหญ่แน่เลยข้างหน้าเรา ไอเดี๋ยวไปดูไฮรูทแป๊บ ไอเข้าไปยึดทาแบงค์เลยถ้างั้นเข้าไปยึดทาแบงค์เลย
ทาแบงค์เนาะ
ทำไมผมไม่ขึ้นวะ
ขึ้นอยู่แถวข้างหน้านั่นนะสามแยกใหญ่
ทำไมของผมไม่ขึ้นวะ
ที่ขึ้นนะเมื่อกี้แถวข้างหน้า
ไม่ขึ้นกันรูท
มาตามกันไป
ตรงทาแบงค์ขึ้นพี่
ก่อนแล้วกัน โอ้แล้วกูก็เอาศูนย์ BT มาตอนแรกว่าจะเอาไอ้นี่มา RPK
เอาไม่ขึ้นละพอเข้ามาลึกไม่ขึ้น
ใช่ขึ้น หน้าทาแบงค์ขึ้นครับ
ทาแบงค์ขึ้นแต่พอเข้ามาข้างในไม่ขึ้น
ลองหาดูอยู่แถวนั้นแหละ
ผมว่าอยู่โซนอุ้ยยา ตก
เจอแล้วเหรอ
อยู่ผมเกือบยิงโดนมันอยู่ในนี้พี่อยู่ในห้องเข้ามาในทาแบงค์เลี้ยวซ้ายสุด
งั้นแสดงว่าอยู่นู่นอยู่ข้างหลังอยู่
เอ้า เอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยขึ้นแล้วจริงด้วยเหี้ยเลือดลดเลย
ครัว อยู่ครัวอยู่ครัวอยู่ครัวชัวร์ อยู่ครัวชัวร์วิ่งกลับไปอยู่
พี่อยู่ตรงสนามเด็กเล่นพี่
เออนี่
โอ้โห
ไม่ต้องยิงก่อนอย่าเพิ่งยิงนะถ้ายิงเดี๋ยววิ่งเข้าไปไม่ได้เออ ไอ เราหาที่แคมป์จุดดีๆที่มันแบบว่าเรา
เข้ามา
ไออยู่ตรงไหนกัน
ผมอยู่ทาแบงค์ตรงข้างหลังตรงที่มี
ไหนไหนอยู่ไหน
ตรงทาแบงค์
ตึกสองชั้นมีขึ้นบันไดไปได้
อ๋อนั่นไง
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
นี่ยิง scav บานเลย
มันยิงมาเหรอ
ผมยิง scav อยู่ในทาแบงก์กันใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่อยู่ในทาแบงค์
ไอ้งั้นเราไปเล่นบนบันไดพี่ผมวิ่งกลับไปอยู่ ไอ้นี่วิ่งเข้ามานะนี่วิ่งเข้ามา
พี่จะตกใจนะมันมีตัวหนึ่งข้างใน
scav มัน
ไม่เมื่อกี้ใครยิงปะไม่ใช่เก็บเสียงอะ
บอส
ไม่มี
ไอ้เฮียนั่นใช่ไหมนะไอ้เฮียที่น่ะยืนอยู่น่ะไอ้งั้นเราแคมป์ในนี้เลย
ใช่ใช่
ผมอยู่ข้างบนนะจะตกใจ
แคมป์ตรงนี้เลยมา
เปิดเลยไหม
มา
เฮ้ยเราไม่เดี๋ยวกลัวมันจะกองหน้าประตูเยอะไปดิ เอาไงดีวะเล่นอย่างนี้ป่ะพี่หน้าหลังเล่นยังไงดีวะ
แล้วแต่ครับ
มันจะเป็นยังไงมันจะ มาแบบตลอดเลยใช่ไหม
มันจะมาหาเราใช่พี่มันจะหาเราทุกตัวเลย
มาเป็นเวฟไปเหมือน Zombie
หรือจะไปเล่นข้างบนไม่อยากให้มันแบบว่า
เราก็เล่นข้างบนเราแบบให้มันเดินมาปะ
ไม่อยากให้มันนอนไม่อยากให้มันนอนกองหน้าประตูเข้าใจอารมณ์ปะไม่งั้นเดี๋ยวจะมองมันไม่เห็น
เออ
งั้นยิงตัวนี้เสร็จแล้วขึ้นชั้นไหนอะเราจะเล่นชั้นไหนชั้น3หรือชั้น4
ชั้นบนเลยปะ
เออชั้น4 เลย
นี่ไง เจมส์ขึ้นชั้นบนแล้วมันจะมีทางซ้ายขวาก็ให้มัน
ผมอยู่ชั้นสี่
อ่า
โผล่มาตรงกลางแล้วเราก็ยิงซ้ายขวา
ได้ เอ้ยเดี๋ยวผมยิงตัวข้างล่างนี้นะเออเดี๋ยวผมยิงตัวล่างนี้นะ
เออแบบนั้นนะ เออเอาเร็วเร็วเลยเอาเร็วเลย
ไป
ไป ชั้นสี่ทุกคน
ขึ้นบนเลยเหรอ
มันมาแล้วมันรอ
ชั้นสี่แล้ว
ชั้นสี่ชั้นสี่
เออมันร้อง มันร้อง มันร้องอื้อเลย
ไปไปไปซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยตรงเนี้ยนะ
ขึ้นมาเร็วชั้นสี่
เออตรงนี้แหละ ปิดตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูผมกลัว
ไอ้ยขึ้นมาหมดยังอะ
มา
ขึ้นมาหมดแล้วพี่สามคน
โอ มยืนยิงอยู่
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
แล้วโอมาอ๋อโอเคโอเค
แป๊บหนึ่งพี่ผมหาทาง เฮ้ยมันถีบประตูแล้วมันกำลังมาพี่
เฮ้ยมันมาแล้ว
เหี้ยเฮ้ยไม่ไม่ตายไอ้สัตว์
ช่วยยิงไม่ได้ไอ้โอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมา
โอมถอยมา
ถอยแล้วพี่ถอยแล้วถอยแล้ว
เฮ้ยเฮียบานเลย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยผมกลัว
มาแล้วมาแล้ว กลัวกลัว
อ้า
พี่เปิดประตูอันนั้นไว้ก็ดีนะ
เหี้ย เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เดี๋ยวแม่งออกไม่ได้
ไม่ กลัวมันจะอ้อมมาดิพี่ถ้ามันอ้อมมามันยิงหลังเราฟรีเลยนะ มันย่องมา
เชี่ยมัน
จากไหนได้บ้างอ่ะ
มันย่องมา
แคบไปอะ
มันย่องมันย่องอยู่
ถ้ามันปาระเบิดมานี่ชิบหายผมบอก
ไม่ปลาไม่ปลามันแข็งแกร่ง
ว่ามันปลาวะเปิดประตูไว้หน่อยก็ดีนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
โอ้โหย
ปลาเชื่อผมดิ
ดึกดักดึกดัก
มาแล้ววิ่งมาผม เยอะจัด
โอ้ย
มาแล้ว
มึง
700 ตัว
มาแล้ว
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
อ้า
มึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดิ
พี่ศพมันบังเกินไปวะ มองไม่เห็นแล้วบัง
มาอีกแล้ว
ย่องมา
ศพบังนะ
มาอีกแล้ว
ยิงไม่ได้แล้วนะพี่ศพบัง เออเอาดิเฮีย
เฮ้ย
รีโหลด
มาดิ
เจอแก๊งดักตีนมุมตึก ก็ออน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยมันย่องมาพี่มันย่องมามันย่องมามันอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
มันย่องพี่
เหี้ย Tarkov เป็นเกมผี
เสียงเปิดประตู
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
มาแล้ว
จะมาก็มา
อยู่ตรงชั้นเลยมันย่องอยู่มันย่องอยู่มันย่องอยู่
เหี้ย ตายสายสัตว์
มีอีก
ตายสายสัตว์
มีอีก
สุกายวบสุกายวบ
สู้กายวบ
ยวบไม่พักเลย
เฮ้ยเราย้ายไปเล่นชั้น3ไหมพี่ศพมันเยอะเกินแล้วเดี๋ยวมันฟาร์มไม่ได้นะ
ดันลงไปได้อยู่
พี่หมดพอดีหมดพอดีหมดช่วงพอดี
ลงไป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 
เปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้นอุ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตกใจ
สแกปธรรมดา เปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้น
โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนชั้นหน่อยเปลี่ยนชั้นหน่อย
เปลี่ยนชั้น
เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดประตูก่อน
ยังเซิร์ฟดูไบปะ
ดูใบอยู่ดูใบอยู่
หมดยังวะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วพี่ น่าจะหมดแล้วเพราะว่าไฟไอ้นี่มันหมดแล้วพี่ไอ้เขียวๆมันหมดแล้วไอ้ฟ้าๆมันหมดแล้วอะ
เราต้องจุดไฟยังไงอะ
เนี่ยยิงเนี่ยยิงข้างล่างเนี่ยพี่
ยิงไหม
เอ้ยลองยิงเอาปืนพี่เอาปืน taser ยิงดิเนี่ยข้างล่างเนี่ย
โอ้เยอะ
ไหม
ดูศพโคตรเยอะ
สุดแล้ววะ T45M ปะ
เออพี่ลอง
เอ้ยนี่ไง T45M เดี๋ยวกูลองยิงดิ
ไม่ติดอ่ะ
ปั๊มเบล
ต้องยิง
ฟาร์ม
ไม่ติดอ่ะ
ต้องไปยิงใกล้ๆหน่อยพี่ถ้างั้น
ยิงใกล้ๆด้วย
โอ้ยเกาะห้าโอ้ยเกาะห้าเหี้ย
ไม่ติด
หน้ากากผมขอหน้ากากแล้วกัน
เว้ยฟาร์มเลยเว้ย
ฟาร์มโว้ยฟาร์มโว้ย
เอา
โอ้ยกันดูดิ นี่ทะลุลงมายังข้างล่างเลยกัน
เหี้ยลากไม้ว่ะ มีลากไม้หล่นลงมาด้วย
เฮ้ยจะสู้กับมันข้างบนนะเฮ้ยสู้กับมันข้างบนน่าจะง่ายอยู่กัน
เออ
ตึกสายสุดมากันมาตึกสายสุดมันเข้าได้ทางเดียว เราซอยจุกแม่งบานบานพังอ่ะ
ชั้นสองเนาะ
ใช่ใช่ โอ้ตบมันง่ายเลยอะตบเป็นลูกอะ
เล่นเล่นอย่างนี้ก็ดีนะพี่
เออซ้ายขวาไง
แล้วแบบว่า เออนั่นแหละอย่างเงี้ยแหละ อุ้ยสกาแอคโก
ไม่แต่กับธรรมดายิงกู พร้อม
พร้อม
เดี๋ยวเปิดให้ เอาแบบหนิ่งๆเลยวะ
เอาแบบทีเดียวสองตัวเปิด
จัดการให้ละ มาละ การมาเป็นล้าน การมาเป็นล้าน การมาละ มาละ
ให้ผมยิงก่อนแล้ว
ยิงไปเลยยิงไปเลย
จะได้แบบพอ
หาที่ข้างหลังเอาไว้หนีด้วยนะ
มีซอกลิฟต์อยู่
ไหว มันไหวกับเราที่ไหนไอ้พวกระวะพวกเนี้ย วิ่งกันอื้อคึม
มาแล้ว
วิ่งมาอยู่ หน้ากากดีบานเลยเฮีย หมดแล้วเหรอวะ
I can't believe Command just up and left us here.
เหมือนจะหมด
อืมหมดละ
หมดแล้ว
โอ้ย
เฮียโอ้ของโคตรเยอะ
เฮ้ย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 อย่าดันอย่าดันเดี๋ยวแตก ปิดประตูด้วยเหรอ
ใช่ เผื่อเราได้ยินไงพี่
ไม่มีแล้ว อย่าหวาดกลัวอย่าสั่นกลัวดิ น้อยอย่างวะ ไปไปไปวิ่งไปแต่มีซ้ายตัวนะระวังไอ้ที่อยู่ในสวนอะ
อืม
เฮ้ยมีอีกตัวโอมโอมไปกัน
ใช่
เห็นแล้ว ตาย
มีอีกพี่หลังรถเลยหลังรถหลังรถ
มีอีก เห็นแล้ว
ไป
เฮีย
แม่งไม่แอคโกด้วยไอ้เฮียโคตรเฮียเลย
ตัวที่กูยิงมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหตัวนี้คูหลุนเต็มอีกตัว
โอรุนผมเทรดได้ถ้าพี่ไม่เอา
นี่มาตัวนี้ ปะไม่มีอะไรละ เฮ้ยมันมีตัวกลางถนนตัวหนึ่งพี่แป๊บนึงนะ
มาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแถวแถว
มีตรงเนี้ยตัวหนึ่งนี่โอ้โหไม่ได้วะหลังรถ
โอ้ไม่มึงวิ่งกลับก็โดนดิ
ต้องเอาไอ้ตัวนู้นว่ะพี่
อืม
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งบังวะ
ยิงตรงนี้ดิไอ้นั้นก็ เออลองดู
วัดไม่ตายมันมาแล้ว
เย็ด
กูหลบตรงนี้ก่อน
เล่นไปฝั่งนู้นไอ้เหี้ยฝั่งนั้นน่ากลัวระวังนะระวังโดน
พี่เจมาแล้ว เหี้ยโคตรถึก
เฮ้ยถึกมาก
พี่ซ้ายผมมี
ฝั่งนี้เยอะมาก
เล่นไม่ได้พี่ตรงนั้นนะผมบอกเลย
ต้องไปเล่นมุมเดิมพี่เจมส์
อยู่แป๊บนึง
ใช่ใช่ต้องมาเล่นมุมนี้
พี่คิมมาได้ไหมมาเล่นตรงผมอะตรงพวกผม
ใช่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 
โคตรเยอะเลย มาแล้วกัน
เฮียหิวอยู่
กูจะตาย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
พี่เจมส์ตายเหรอ
มันอึดอะไรอ่ะ
ต้องยิงหัว
โอ้โหเฮียโดนลุม
เดี๋ยวพี่เล่นมุมนู้นไปนะ ต้องเล่น
โอ้โหกระสุนหมด
ต้องยิงหัว
ใช่ต้องยิงหัวอย่างเดียวแม่งอึดชิบหาย หมดยัง
นี่แพ็คแม็กครับ
อยู่ตรงบันไดอะ แพ็กก่อนแพ็กก่อนพี่จะแพ็กบ้าง
ลงละ
ขออย่างน้อยแม็กนึงก่อน
ไม่เมื่อกี้โดนหลังยิงเพื่อนปล่อยให้มันมายิงหลังผมได้ผมอยู่ข้างหน้าอยู่นี้ เดี๋ยววิ่งออกมาละ
ทางนี้มาทางนี้มากระสุนหมด
ดูไว้นะอย่าให้มันลงมายิงหลังผมได้นะ
ตรวจไปตรวจไป ดูอยู่ดูอยู่
ใส่กระสุนไปได้ยินเสียงวิ่งแล้วบอก
ขออีก10 นัด
เออต้องรีบ
พร้อมพี่
ตัวนี้แม่งไม่เดิน
มาเทรดตรงพี่หน่อย ระวังระวัง เล่นเสาไว้
มาอีกฝั่งผม
ถ้าไม่นี่บอกนะถ้าไม่ทันบอกนะ
เอาฮาฟ
ห้านัดสุดท้าย
หนึ่งหนึ่ง 15
ผมให้ได้ผมได้อีกสองประมาณสองหมดแล้วใช่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เย็บขาแป๊บพี่ ขาหลุดกระจุยกระจาย
เอ๊ะมีเสียง
ไปหาห้องเย็บไหม
สกราฟธรรมดา
โอ้ยเฮีย ระวังเอาเว้ย มีตัวนึง
ไป ฝั่งนี้มา
โอ้เยอะ
มีอีกไม่โดน อยู่ไกลสุดขวา
ตายพี่ตาย
สวยสวย
เฮียกูโคตร
ใส่กระสุนใส่กระสุน
เอา TX มา
จะหมดแล้วเนี่ย
ไหวเราไหว
ค่อนข้างเคลียร์
น่าจะหมดแล้วพี่
น่าจะ
โคตรแบบ
เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเลย
เหมือนเล่นเกม Zombie อ่ะถือปืนด้วยเฉยๆ Zombie ถือปืน หาลูกไอ้นี่ก่อน
ฟาร์มเลยไล่ฟาร์มเลย
เอา AKU มาก่อนแล้วก็ได้กระสุนหมด
ไอ้เหี้ยน้ำผมหมดว่ะใครเจอน้ำบอกด้วย
อืม
ก็ยิงได้นี่
โอ้ดูศพดิ
กองพันเนินนะพี่ทำปกคลิปได้เลย
บอกเลยอย่ามาสู้ในช่องแคบมะละกา ช่องแคบเปอร์เซีย
เฮียแบบ ทำปกคลิป
สปาร์ตันอะ
ชาวสปาร์ตันนับล้านมาโดนลุมซอยจุกันในรูเนี้ย
โอ้ยเฮียอุ้ย
เฮ้ยมีคนปาระเบิด
ระเบิดหรือว่ามันเห็นผมวะ
ไม่เห็นได้ยินเลยพี่ ระเบิดอะ
ได้ยินกันหน้าตาตู้หรือเปล่า
พี่เกาะ ตออ่ะ
ประกัน
ไปพี่ กินยาก่อน
น้ำหนักเราเยอะจัด
ผม50อะ
นี่52
ต้องทิ้งเพจอะสงสัยมัน เดี๋ยวเล่นไปก่อนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยทิ้ง
ไหนเก็บไม่ได้ พี่ถือให้ได้
จริงเหรอ <laughs> บริการ บริการ
บริการดั่งญาติ
ขนส่ง
บริการหลังการขายเนี่ย
ผมก็วิ่งข้ามมา พี่ถึงไหนละ
อยู่ตรงรูบอสเนี่ย
อ๋อ ผมเลยมาตรงนิกิต้าแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่วิ่งมาเนาะ
อืม
Relax Room ปิด พี่โยนเกาะไว้ให้หน่อยครับ
เฮ้ยเฮียลืมเลย
ขอบคุณครับ
SJ6 แทง
Found an exit. Let's get out of here.
ได้ตลอดไหมแทงได้ตลอดครับ